ก่อนที่จะมีการประชุมของคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ ก็มีหน่วยงานต่างๆ เข้าพบนายกรัฐมนตรี โดยนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันในการลดความขัดแย้ง เพื่อสร้างความสงบสุขให้กับประเทศชาติ ไปติดตามรายละเอียดได้จากคุณโสรดาเข็มเจริญ รายงานสดจากที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะคุณโสรดาคะ
ขอบคุณค่ะ คุณวรพัฒน์คุณชนิดาภาคะนายกรัฐมนตรีนะคะได้เขียนข้อความภาคภูมิใจนะคะลงเว็บไซต์ตามโครงการภาคภูมิแผ่นดินไทยพร้อมเชิญชวนคนไทยนะคะร่วมส่งเรื่องราวอันดีงามและความภาคภูมิใจเข้าร่วมโครงการค่ะ โดยก่อนการเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมโครงการภาคภูมิแผ่นดินไทยซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือของประชารัฐจากทุกภาคส่วนรวมถึงคนไทยทุกคนนะคะทั้งประเทศนะคะได้ร่วมเก็บเรื่องราวอันดีงามและความภาคภูมิใจส่งต่อคนรุ่นหลังเก็บรักษาไว้ผ่านทางเว็บไซต์ The Pride of Thailand โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้เขียนข้อความภาคภูมิใจลงบนเว็บไซต์เป็นคนแรกมีข้อความว่าภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยมีส่วนร่วมในการรักษาแผ่นดินไทยสืบต่อจากบรรพบุรุษตลอดจนภูมิใจในการได้อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ จากนั้นนะคะได้กล่าวกับผู้แทนภาคเอกชนที่มาร่วมร่วมงานนะคะโดยขอให้ช่วยกันรักษาความสงบเรียบร้อยร่วมกับร่วมมือกับรัฐบาลไม่ให้เกิดความขัดแย้งดังเช่นในอดีตซึ่งตัวแทนเอกชนและรัฐวิสาหกิจ สี่สิบ แห่งนะคะได้ยืนยันกับนายกรัฐมนตรีว่ารัฐวิสาหกิจพร้อมสนับสนุนแนวทางกับรัฐบาลเพื่อสร้างความสงบสุขให้กับประเทศ สำหรับประชาชนนะคะสามารถส่งเรื่องราวที่ดีงามนะคะเข้าร่วมโครงการผ่านทางเว็บไซต์ดังกล่าวหรือที่ตู้ปนหนึ่งปนสคลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่สองศูนย์หรือทาง ไลน์ Official ภาคภูมิแผ่นดินไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะพลอากาศเอกประจินจันตองนะคะรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้นำคณะผู้บริหาร หก หน่วยงานเข้าพบนายกรัฐมนตรีตามโครงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนเพื่อต้องการให้ครูอาจารย์นำเยาวชนไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสี่พัน ขออภัยค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะคะร่วมโครงการเพื่อแสวงหาความรู้ทั่วประเทศส่วนโครงการดังกล่าวนะคะเป็นหนึ่งในห้าโครงการนำร่องบูรณาการด้านพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆโดยมีแนวคิดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแบบ STEM Education นะคะเพื่อให้เด็กรู้จักคิดวิเคราะห์และต่อยอดค่ะ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้เยี่ยมชมกิจกรรมหน้าตึกบัญชาการนะคะได้มีหญิงสาวรายหนึ่งนะคะพยายามเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลรับเรื่องไว้เพื่อช่วยเหลือพร้อมได้กำชับเจ้าหน้าที่อย่าใช้ความรุนแรงทางนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปพูดคุยในประเด็นที่ร้องเรียนก่อนให้ไปร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะ ค่ะและหลังจากประชุมเสร็จสิ้นนะคะจะมีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะคุณวรพัฒน์คุณชนิดาภาค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณโสรดาเข็มเจริญค่ะนั่นก็คือบรรยากาศการรายงานสดจากที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ